ถามประเด็นแรกเลย ประเด็นแรกเลยไหมที่คนถามกันมาเยอะที่สุด
ว่าไปไหน
พี่
โอ้โห
หายไปไหน
ใช่ไหมก็คนถามเยอะว่าไปไหน
ไม่ใช่
นี่ไงว่าอยู่นี่ครับ
อ่ะ เอาน้องวาก่อนทุกคน
น้องอ่ะ
อยู่นี่ไง
น้องวาไปไหนช่วงนี้น้องวาอธิบายเองเลย
ช่วงนี้ทำงานครับ
ใช่ตอนนี้ทุกคนน้องวาก็ต้องทำงาน
ใช่
มีงานประจำที่ต้องทำ
ใช
คือเราถ่ายคลิปกันนะก็ถ่ายคลิปกันเป็นเรียกว่าอะไรอะ
่ แทบจะวันเว้นวันนะถ่ายแบบ
แทบจะวันเว้นวันปกติแล้วอะคือถ่ายกันวันเว้นวันเลยแล้วก็ไม่มีเวลาว่าง
ใช่
ก็อย่างผมกับแบบแก้วก็มีงานที่เป็นประจำ
ครับ
ที่ต้องทำมีผมเป็นพวกไม่มีงานทำก็มานั่งถ่ายให้ทุกคนดูได้อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงเราติดงาน
อันนี้คือทุกคนติดงานหมดทุกคนมีงานหมดแก้วก็มีงานแก้วมีงานที่แบบแก้วต้องดูโรงงานใหญ่แก้วเป็น CEO
CEO
ธุรกิจร้อยล้าน
ประธานนะคะประธานผู้บ่ริ
ไม่ใช ก็
เออ
หาร
เออนั่นแหละ
จริงๆแก้วก็เป็นแบบเป็นบอร์ดบริหารอันนี้ของจริง
ไม่ก็คือจริงๆถ้าเกิดใครเคยดูคลิปของเราอันหนึ่งที่นั้นก็เอามาเหมือน tie-in ของตัวเองนะเป็นน้ำแข็งละลายช้าเออนี่วันนี้มีด้วย
เออนี่ วันนี้มีมาเรา
ไหนพี่ป้อมช่วยขายให้หน่อยครับ
สปอนเซอร์ครับมาครับทุกคน
นี่ตอนนี้ก็คือแก้วทำโรงงานน้ำแข็งนะครับ
นี่ทุกคน
นี่ตัวนี้เป็นน้ำแข็งละลายช้ายี่ห้อชื่อว่า minus 9 degree ถ้าใครสนใจอยากจะลองดูก็ไปหาซื้อได้ที่วิลล่ามาร์เก็ตเกือบทั่วกรุงเทพแล้วครับตอนนี้ประมาณ16สาขาครับ
โอ้ยก็เกือบหมดแล้วในวิลล่ามาร์เก็ตก็มีแบบ20กว่า30ป่ะ
เกือบละเกือบละ ใช่ใช่ตอนนี้ในกรุงเทพเกือบทุกสาขาแล้วมีแค่สุขุมวิท33ที่สาขาเดียวที่พื้นที่เต็มเลยยังไม่ได้ลงนะครับ
ใช่ ก็เลยยังไม่ได้เอาไปลง
ใช่
พื้นที่คือพื้นที่ในการวางตู้ถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ทุกคนเนี่ยของพี่แก้วนะถ้าเกิดเห็นน้ำแข็งแบบนี้สัญลักษณ์แบบนี้เขียนว่า
ใช่
-9
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยของพี่แก้วเองเลยนะครับทุกคนของพี่แก้วใครอยากอุดหนุนพี่แก้วก็ไปซื้อน้ำแข็งได้
น้ำแข็งดีๆสะอาดละลายช้าสวยงามด้วย
ใช่ ละลายช้า ละลายช้ามากกินเบียร์หมดไป10ขวดยังไม่ละลายเลย
เกินไปเกินไป
แต่ละลายช้าจริงเพราะว่า
มึงไม่ได้ใส่น้ำแข็งมา
เขาใส่สารกันละลายไป
ใส่สารกันละลายเหรอใส่สารส้มเหรอ
<laughs> แต่สารส้มไปก็ไม่ค่อยละลาย
ฮะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่ะถุง
อ๋อราคาถุงละนี่เดี๋ยวก่อนขอนิดนึงนี่
อ่ะแก้วขายหน่อย
ปกติเราจะเห็น น้ำแข็งในเซเว่นเนี่ยถุง18บาทใช่ไหมครับนี่ของแก้วราคาใกล้เลยแค่19บาทแต่นี่ของแก้วถุงมีซิปล็อกนะครับเพราะแก้วเข้าใจว่าหลายๆคนเวลาซื้อน้ำแข็งกลับไปกินเนี่ยบางทีกินแล้วไม่หมดเนาะแล้วมันก็ต้องเก็บไว้เราก็มีซิปล็อกเพื่อที่ว่า
มีขายแต่ในกทมเหรอคะ
ตอนนี้มีแค่ในกรุงเทพครับแต่เดี๋ยวอนาคตจะพยายามกระจายไปให้ทั่วประเทศนะครับ
ทั่วประเทศพี่แก้วกำลัง
ทำไมพี่ไม่ส่งไปรษณีย์อะครับ
ละลายครับปกติ
อ๋อ
แหม่
นี่ครับน้ำแข็งเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ
โทษโทษ
หมอ
เป็นก้อนสี่เหลี่ยมสวยงามเท่ากันทุกก้อนครับ
ใช่ เป็นก้อนสี่เหลี่ยมถุงหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับกี่กิโล
ถุงละ1กิโลครับ
ถุงละ 1กิโลก็ 19 บาทก็คือถ้าเกิดทุกคนไปเห็นในเซเว่นจะมีเขียนว่าน้ำละลายช้า
ถุงละ 1 กิโล
แข็งแท้จากแสนแสบพี่เลว่างั้น
10
อะไรนะ
ทำแห้งเลย
เอาน้ำจาก
อะไรนะ
ทำแห้ง
มันหมายถึงเอาน้ำจากแสนแสบมาทำ
อ๋อนะ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ น้ำแข็งดีมากทุกคนอันนี้น้ำแข็งดีมาก ก็
ครับ
เขาถามเข้ามาอีกคราวนี้
ฝากเก็บหน่อยครับ
ฝากน้ำแข็งของพี่แก้วหน่อยนะทุกคน
ฝากหน่อยนะครับใครเจอใคร
เดี๋ยวผมถือให้อ่ะคุณแถลงเลยผมถือให้
ถือไว้
ถือไว้น้ำแข็งยังไม่ละลายนะช้ามากพรุ่งนี้ถึงจะ
ใช่
ก็วางข้างบนนี้ก็ได้จะได้ไม่เย็น
ละลาย
อุ้ยขอบคุณขอบคุณครับที่เป็นห่วง
โมอะไรวะอ๋อไม่ใช่
เปียกแบบ
ได้ -9 นะฮะ
สนับสนุนโดยไปเลย
สนับสนุนโดย -9 นะฮะ
ลูกค้าคนออกไปเข้ามาโอ้กูวางให้สวยกว่านี้นะ วางข้างเลย
วางข้างๆเลยเอาแบบ
แล้วยิงแบบ
เอาไดไอซ์มาเอาไดไอซ์มาด้วยให้ควันขึ้นควันขึ้น
ไฟแบบ เออ
อ่า
ก็ พี่แก้วก็มีงานเราต่อพี่แก้วมีงานก็คือเวลาผมจะถ่ายคลิปเนี่ยต้องมานัดกันกว่าจะนัดรวมกันได้มันก็ต้องใช้เวลาเนาะแก้วแต่พี่แก้วนั้นล่วงหน้าของพี่แก้วต้องหาลูกค้าประชุมทุกอย่าง
ครับ ครับ อืมใช่ครับ อืม
หมดมันก็จะแบบบางทีคนที่หายไปคลิปนี้ผมไม่อยู่เสียผมอยู่แหละเพราะผมก็ต้องยืนพื้นไว้ตลอดอาจจะเห็นแก้วไม่อยู่วาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือวาก็มีหน้าที่มีงานที่ต้องทำประจำแล้ว แบบตอนเย็นวามันก็กลับมาหาผมอยู่แล้วเพราะว่าบ้าน
ใช่ทางผ่านทางผ่าน
มันทางผ่านบ้านก็มากินข้าวเย็นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกัน
อืม อืม
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคนเพราะเขาถามว่าวาไปไหนไงอันนี้คือสิ่งที่วาไม่อยู่
ใช่ ใช่ติดงานแล้วก็
พี่วาทำงานแต่ถ้าเกิดอยากติดตามก็ในอนาคตพี่วาจะมีอะไรครับ
ปีหน้ามีโปรเจกต์ใหญ่ครับฝากทุกคนไว้
โปร
จะทำอะไรครับ
ด้วย
เจกต์อะไรบอกได้ยัง
บอกเลยว่า
บอกเลยได้ครับ
เดี๋ยวจะมีขายมะยงชิดครับแต่ว่าจะเป็นแบบเจลาตินเยลลี่
อ่
ของพี่
ฝากทุกคน
า
วา
ติดตามก็เลยยุ่งๆช่วงนี้
ใช่พี่วาเป็นเจ้าของสวนมะยงชิด
1,588 9ไร่ครับ
1,588 9,087,000
<laughs>
อะไรไม่พี่วาเป็นเจ้าของสวน
จะไม่เชื่อ
มะยงชิดนะครับ
อยู่ที่ไหนนะสวนอยู่ที่นครนายก
อยู่ที่นครนายก
ใช่เราจะมีขายสดด้วย
อ่า
แล้วก็มีขายเป็นเจลาตินเยลลี่ด้วย
แล้วก็มีที่แบบบูดแล้วตกลงเลย
ไม่มีไม่มี
บุญแล้วก็เอา
เนี่ย
<laughs> เอามาเป็นแยมไง
มาเป็นแยม
เออ
ขอบคุณขอบคุณ ก็เลยต้องยุ่งๆช่วงนี
ใช่ช่วงนี้พี่วาก็ต้องทำธุรกิจ
้
ครับ
คือต่างคนก็ต่างแบบโตขึ้นไปนะครับ
ใช่ครับ
จะมีพี่ป้อมเนี่ยอยู่ตลอดนะฮะทุกคนอาจจะเบื่อหน้าบ้าง แล้วก็อันนี้หนักเลยเขาถามมาเป็นที่ทุกคนถามเยอะที่สุดพี่ไว้ไปไหน อยากรู้ไหมครับพี่ไว้ไปไหนทุกคนมันไม่ได้มีอะไรนะครับพี่ไว้ก็ยังอยู่ใครอยากติดตามพี่ไว้ ก็ในsordorstyleพี่ไว้ก็ยังอยู่แต่แค่แบบว่าในทางในมุมในช่องของเราพี่ไว้ก็ไม่ได้ทำแล้ว
อืม อืม ครับ
ใช่ประมาณนี้ทุกคน ไม่ได้มีอะไรกันผมกับไว้ก็เป็นเพื่อนกันอยู่นะทุกคน
นี่ไงมีคนถามพวกพี่ทะเลาะกันหรือเปล่าพี่ป้อมทะเลาะกันหรือเปล่า
ไม่คือ มันเป็นเรื่องงานมากกว่าคุยกันเรื่องงานเฉยๆแต่ไม่ได้มีปัญหากันแบบความเป็นเพื่อนเหมือนเดิมผมเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแต่แค่แบบว่าไม่ได้ทำงานด้วยกันแค่นั้นเองอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ
อืม
พี่ไหวตอบไปไหนต่อไหมคะมันดีเลยใช่ไหม
อ๋อมันดีเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โอเค
พี่ป้อมลดกี่กิโลแล้วใจเย็นนะเราจะนอกประเด็นกันนะ
<laughs>
ก็นี่ไม่ใช่อะไรคือไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้มีปัญหาแบบโอ๊ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่ใช่นะฮะเมื่อล่าสุดถ้าเกิดคนเห็นตอรี่ผมอะไรเงี้ยก็ยังเห็นผมลงรูปไปงานวันเกิดเพื่อนยังเห็นยืนอยู่กับไอ้ไว้รูปหลังเพื่อนอ้วกกันอยู่เลย
ไปงานวันเกิดพี่นิว
คุณนัทนัทส่ง100
ขอบคุณสำหรับ100 ดาวจากคุณนานานะคะ
ขอบคุณคุณนัทผมจะไปนวดร้านคุณนัทผมยังไม่ได้ไปเลยคุณนัทขอโทษด้วยนะครับ
อ๋อนัทเป็น
เดี๋ยว
top fan ซะด้วยนี่
ใช่เดี๋ยวถ้าเกิดว่างเดี๋ยวผมจะไปนวดเดี๋ยวผมจะพาแก้วพาวาไป
อยู่ที่ไหนอ่ะร้านนวดอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้เลยอยู่ใกล้อยู่กม.4
มีคนบอกว่า
อ้าวไม่บอกนี่ผมเพิ่งไปนวดมาเนี่ย
ใช่ผมลืมเดี๋ยว
มีคนบอกว่าพี่แย่งเด็กคนเดียวกันเหรอครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผมกับไอ้ไว้คนละสเปค ผมก็มันจะมีผมกับไอ้ไว้จะมีสเปคใกล้ๆกันแค่นิดนึงจะมีความขาวหมวย ขาวหมวยมานี่จะหันควับแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเลยแค่ไม่ได้ทำงานด้วยกันเฉยๆครับแค่นี้เองทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับคือเราเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแล้วก็เขาถามมาว่าทำไมพี่ป้อมไม่ไปโผล่ในสอดอเลยพี่วาไม่โผล่เลยก็คือต่างคนเนี่ยต่างที่อย่างที่ผมบอกก็มาทำงานกันก็ออกมาทำงานกันที่แบบที่ทุกคนต้องทำมันมีเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานซะมากกว่าถูกไหมแล้วก็อย่างที่ผมไม่อยู่คือผมว่าผมเป็นเพื่อนกันแต่แค่ไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้วแค่นั้นเองไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรกันแบบรุนแรงเดือดมานั่งแบบมาต่อยตีกันนี่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ทุกคนอย่าเพิ่งคิดไปไกลนะฮะเราแค่แบบแค่ไม่ได้ทำงานด้วยกันเฉยๆทุกคนเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
อืม
เวลาไปถ้าไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยก็ยังจะเห็นกันอยู่นะฮะ ไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ ทุกคนคงกังวลว่าถามถึงว่าเฮ้ยพวกเราเป็นอะไรกันหรือเปล่าแบบเฮ้ยทำไมไม่เห็นพี่ไว้เลยทำไมแบบเขาไปไหนพี่วาไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเข้าใจคือผมกับแก้วก็ยังพยายามจะทำให้ช่องอยู่ต่อไป
อืม
อืม
อาจจะแบบว่าอาจจะต้องแบบเป็นถึงช่วงเวลาการเขาเรียกว่าอะไรปรับเปลี่ยนนิดหน่อยทุกคนที่ยังติดตามอยู่ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคน
อืม ฝากทุกคนติดตามเหมือนเดิมนะครับ
ที่ยัง ใช่ทุกคนที่ยังติดตามเหมือนเดิมก็ยังขอบคุณที่ยังดูคลิปกันอยู่นะครับบางทีอาจจะแบบมันถึงช่วงปรับเปลี่ยนความสนุกความอะไรไม่รู้อาจจะลดน้อยลงเพราะว่าจำนวนคนที่มันหายไปทำให้ทุกคนรู้สึกแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะมันแปลกมันไม่เหมือนเดิม
อืม อืมเปลี่ยนแปลง
มันเปลี่ยนแปลงบางทีมันก็ต้องมีแบบมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเนาะ จะดีจะเลวยังไงก็ จะดีจะดีหรือว่าจะแบบเอ้ยแย่อะไรอย่างงี้ก็อยากให้ทุกคน
ให้ทุกคนแนะนำเนาะให้ทุกคนแนะนำให้ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์กันมา
แนะ นำกันมา ใช่ครับแบบว่ามีอะไรอย่างนี้บอกอะไรแล้วกลับมาเล่นด้วยกันอีกไหม
อืม
มีก็ถ้าเกิดแบบว่าวันไหนถ้าเกิดใครทุกคนได้ว่างมารวมกันนะทุกคนก็จะกลับมานั่งเล่นคลิปเหมือนตอนนั้นน่ะที่ถ้าเกิดทุกคนติดตามตั้งแต่แรกมี
นี่เดี๋ยวพลอยนวดให้นะคะพี่ป้อม
คุณเนี่ยนอกเรื่อง
<laughs> คุณพลอยใจเย็นมา นวดมาก็พอดีว่าถ้าเกิดอย่างพี่สันพี่เลเห็นไหม ที่ใครติดตามเกมละกูมาตั้งแต่ตอนแรกที่เรามีกัน5คน
อ่า ใช่ตอนแรกพี่สันพี่เลก็
ก็มีปัญหาเรื่องงานเหมือนกันแล้วเขาก็ออกไปทำงานเขามีปัญหาแล้วเขาก็วันนั้นก็สักพักเฮ้ยมาถ่ายคลิปเล่นกันหน่อยเขาก็กลับมาถ่ายคลิปเล่นกัน
อืม อืมกลับมาเยี่ยมเยียนแล้วก็ถ่ายเล่นกัน
ใช่กลับมาเยี่ยมเยียนกันที่คือทุกคนอ่ะมันเป็นเพื่อนกันมันตัดกันไม่ได้หรอกครับถ้าเกิดถามผมนะจริงๆมันไม่มีใครแบบผมไม่ได้ทะเลาะกันคือผมเป็นเพื่อนกันแค่นั้นเองทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่าแบบเฮ้ยมีปัญหากันอะไรเงี้ยครับเป็น
อืม
ใช่ทุกคนต่างมีหน้าที่ของแต่ละคนนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจจริงๆทุกคนก็ต้องแบบไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยครับพี่ป้อมได้นอนไหมนอนครับ คือมุมคือไฟอ่ะมันตกข้างบนลงมาแล้ว
ไฟมันตก ตรงเนี้ย มันไล่เราไป
ขอบตาผมเลยดำทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีคนบอกน้ำแข็งแก้วละลายแล้วไหนดูสิละลายยัง
ยังไม่ละลายเลย
ยังไม่ละลายนะครับนี่ยังไม่
อุ้ยน้ำอะไรหยด
ดู
ละลาย
เนี่ยน้ำอะไรหยดวะ
เอ๊ะน้ำแอร์น้ำแอร์
ไม่มีน้ำเลยดูน้ำแข็งพี่แก้วทุกคน
เออ
ยังไม่มีละลายเลยแม้แต่หยดนี่เห็นไหม
เห็นไหมทุกคนคุ้มมากครับ19 บาท
19 บาทที่วิลล่ามาร์เก็ตนะทุกคนมีแบบวางขายแล้ว16 สาขา
ใช่วิลล่าครับ
วิลล่ามาร์เก็ตไปตหาซื้อได้ครับน้ำแข็งถ้าเกิดเอาไว้ดื่มเครื่องดื่มอะไรเงี้ยโค้กเป๊ปซี่อะไรสดชื่น
ได้ทุกอย่างตั้งแต่ soft drink ยัน
อยู่ได้ นาน
hard drink เลยครับ
soft drink กับ hard drink ถ้า hard มากก็อ้วกนะ
อุ้ยไข่วัวไม่มี
นั่นแน่
อ้าวบอกว่ารายการอาหารพี่แก้วยังอยู่ใช่ไหมคะ
ทุกคนอยากให้มีอยู่ใช่ไหมรายการครัวคุณแก้ว
ผมอยากจะเชิญทุกคนมาลองชิมสักหนึ่งคน EP ละหนึ่งคนจะได้ดูดิว่าอยากจะให้ทำอีกไหม
โอ้ วันนั้น admit ป่ะ admit ป่ะ
วันนั้นผม
แค่ซูชิยัง admit
ขี้แตก
ปลาไม่สดใช่ไหม
โอ้โห
ข้าวอย่างเปรี้ยวข้าวแม่งน้ำส้มสายชูล้วน
ทุกคนทำอาหารไม่เป็นนะอยากก็ทำก็ทำให้ได้
จริง ใส่ตามความรู้สึก
อ๋อ
เออสัญชาตญาณ
บอกเหมือนพี่ไว้ห่างเหินไม่มันไม่ได้ห่างเหินกันครับก็แค่เรียกว่าอะไรมันเป็นช่วงปรับตัวต่างคนต่างที่แบบว่า พี่ป้อมขอบตาคือต่างคนต่างแบบว่ามีภาระนู่นนี่นั่นแล้วก็คือคุยกันเรียบร้อยแล้วทุกคนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันครับ
พี่เขาถามย้ำอีกแล้วว่าแล้ววาไม่ได้ทำงานกับพี่ได้แล้วเหรอคะ
ใช่ครับว่าไม่ได้ทำ
ใช่ก็ว่า ใช่ครับ
แล้วนะครับตอนนี้ออกมาทำงานของตัวเองอยู่ครับ
ใช่อยากให้ทุกคนเข้าใจนะมันมีภาระหน้าที่กันทุกคนเลย ถ้าใครที่ยังติดตามอยู่อะไรก็แบบว่าขอเราออกมาพูดช้าไปหน่อยขออภัยทุกคนด้วยนะครับ
ก็คุณมัวแต่ติดสาวอ่ะ
ขออภัยจริงๆไม่ใช่ขอบคุณ20 30 ดาวนะครับคุณโม
คุณแบ็คแคทบอกว่าเข้าใจและจะติดตามทั้งสองช่องเลยค่ะ
อ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวแม่จะไปซื้อจ้า
ใช่
ขอบคุณมากเลยครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
แม่ว่าเอง
อ๋อแม่วาฮะ
อ๋อ
ใช่ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและเห็นใจนะครับขอ
เฮ้ยโหว่าบังสปอนเซอร์ได้ไงเนี่ย
โอ้โทษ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 อ่ะ
ก็ขอโทษทุกคนด้วยที่แบบว่า
กูเปิดไฟฉายให้สปอนเซอร์ด้วย
มาชี้แจ งช้าอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้เข้าใจนะครับ ใช่พี่ไว้ทำอยู่สอดอถ้าเกิดใครคิดถึงพี่ไว้ไปดูสอดอเลยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนผมแบบว่างๆแบบ อะไรเงี้ยผมเข้าไปป่วนที่สตูสอดอเหมือนเดิมทุกคน ไม่ต้องห่วงนะครับเราไม่ได้มีอะไรกันนะครับ ถ้าเกิดว่างๆผมจะยุงกัดแก้มพี่ป้อมยุงเฮียอะไรเลย
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ไฝ ทุกคนประนามไอเลหน่อยเลยพี่เล
แล้วกูชอบการอ่านยุงเกินเกิมยุงเนี่ย
มันเป็นมุกไง ทุกคนเข้าใจแล้วไหมครับ
ติดตามพี่ๆใช้โซโลมานานแล้วครับ
ไม่มีคำถาม
ไม่ใช่ต้ายัด ผมไม่ใช่พี่ยัดนะฮะ ตบยุงที่แก้มพี่ป้อมแรงๆหน่อยอ่ะจำให้ <laughs> กูรับมุกให้ก็ได้ พี่ร้องเพลงเพราะเธออะไรหนูจะนอนแล้วเดี๋ยวเพิ่งนอน
เอานะอ่ะกล่อมน้องเขาฝันดีบอกฝันดีเนาะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดูทุกคลิปเลย
ใจลงเลยคุณ
ไม่อยากขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนจริงๆครับพี่ป้อมเลิกโกครีมยังครับ
เออเมื่อกี้มีคนถามว่ากลัวเพราะอะไรบางคนอาจจะยังไม่ทราบว่ากลัวเพราะอะไรเพราะว่ากลัวจริงๆหรือว่ากลัวเพราะมีปมตอนเด็กที่เมื่อกี้มีคนถามเข้ามา
ก็ มีปมตอนเด็กถ้าทุกคนเคยฟังผมพูดผมมีปมตอนเด็กนะครับเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยแม่จะเป็นคนชอบทาครีมทาแป้งเยอะมากคือไม่ใช่แค่ผมน้องผมก็โดนนะฮะมันไปโรงเรียนเหมือนแบบตัวที่หน้าขาวหน้าวอกคือทุกแม่จะชอบทาครีมเยอะมากแล้วตัวผมเองอ่ะโดนทามา 3-4 ปีจนผมทนไม่ไหวก็เลยกลัว ก็เลยไม่อยากทำอีกเลยไม่อยากทาอีกเลย ทำคลิปออกมาเยอะทุกคนตอนนี้ไม่รู้เหมือนยอดมันตกหรือมันไม่แจ้งเตือนคลิปเราหลังๆมาเนี้ยมันไม่แจ้งเตือนหรือเปล่าครับ ทุกคน
เออทุกคนไม่อยากดูคลิปเราแล้วเหรอ
ทุกคนไม่อยากดูแล้วเหรอครับ
เช็คความเป็นแบบว่าแฟนพันธุ์แท้ดีกว่าว่าคลิปล่าสุดเราลงเราทำอะไรหรือเปล่า
พวกเราทำอะไรผิดไป
คลิป
คลิปล่าสุดเราลงคลิปอะไรไปครับ
ทุกคนคลิปล่าสุดเราลงคลิปอะไรไปทุกคนพิมพ์มาบอกหน่อย
ใครตอบได้ให้หนึ่งเพลงพี่ป้อมร้องให้หนึ่งเพลงครับ
ใครตอบได้พี่แก้วให้หอมแก้มหนึ่งทีครับ
เห็นไข่พี่แก้วด้วยพี่เล่
จริงเหรอ
พี่เลบอกเห็นไข่พี่แก้ว
บอก
อ๋อไอเล
ด้วย
อ๋อ
เนี่ยไอ้ที่นี่คือมันไม่ไอ้ที่เลมันไม่สนใจเรื่องราวเลยมันขอแซวอะ
มันไม่สนใจเรื่องราว แซวไปเรื่อย
มันคนบาปอะ
แซวไปเรื่อย
เอ้ยแต่ก็เบลดูอยู่เราก็เล่นมันได้เดี๋ยอย่างเงี้ย
เออ
เอาแล้ว
ไอ้เล่ คืนนั้นอะ
ไปพัทยารู้นะไม่ทำอะไร
หูย
เปิดมาขนาดนี้ทางลาบเลยนะ
ไม่ได้
ไม่มีคูคาเลยนะ
เดี๋ยวเพื่อนกูนอนนอกห้องเงี้ยสงสาร คลิปป้อมโดนแกล้งคลิปไหนก็ไม่ขำเท่าคลิปวิ่งตามรถ
ชอบการที่บอกแชร์แล้วครับแล้วส่งเลขบัญชีแล้วบอกแชร์พาณิชย์ด้วย พิมพ์บ้างได้ไหมกูก็เดือดร้อน
ดูคลิปกินพริกนี่มีคนบอกดูคลิปกินพริก
ใช่ใช่
เขา
อันนี้
ใช่
บอกกินช็อกโกแลตเปล่าครับ
คนบอกบ้ากำลังทำลายข้าวของอันนั้นคลิปก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหม
หอมแก้มพี่ป้อมได้ไหมครับได้มาหอมเลยครับ
ใช่
ผู้ชายก็ให้หอมครับ
แล้วผู้หญิงอะครับ
ผู้หญิงก็ได้ครับแลกลิ้นครับ แลบลิ้นแล
คุณพลอยบอกว่าหอมพี่ป้อมรอเลย
บ ใครวะ
คุณพลอย
คุณพลอย คุณพลอย inbox มา
เอ้ยแล้วเหลือ
เราเหลือนะเราอ่ะ
คุณป้อม เขาเอาจริงนะ
อันนี้หลายคนตอบถูกแต่หลายคนตอบไม่ถูกนี่ยังมีคนบอกว่าทำลายข้าวของอันนี้เป็นคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ
ใช่แสดงว่ามันไม่แจ้งเตือนใช่ไหมทุกคน
ใช่
นี่คนบอกว่าห้ามสะดุ้ง
ห้ามสะดุ้งใช่คนนี้ถูกต้องคุณหมิวคนนี้เป็น FC ทั้งสอดอทั้งเกมละกูเลยคุณหมิวผมจำได้ตั้งแต่แรกๆเกมละกู คุณหมิวมาเป็น FC ตลอด อ่านดิพี่อ่านแล้วจ้ะ อ่านแล้วจ้ะคุณหมิว
หัวเราะ
ห้องระบายอารมณ์
ห้องระบายอารมณ์มันเป็นคลิปก่อนหน้านั้นครับ
เพราะว่าคลิปล่าสุดยังไม่เห็น
อันนั้นคลิปเมื่อวันพุธที่แล้วนะครับทุกคน
คลิปนั่งดูผีครับนี่ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อพูดถึงคลิปล่าสุดมันมีพี่เดียนี่ใช่ไหม
อ่า ใช่
ก็อยากจะบอกว่า หลังจากนี้ก็จะมีสมาชิกอาจจะเพิ่มขึ้นที่เราแบบ
อืม
ใช่
อยากให้มันมาเพิ่มความสนุกทุกคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วคือเป็นเทรนเนอร์ผมเองนะฮะชื่อคุณเดียนะฮะ
เขาเรียกว่าเอามาอยู่ใกล้มือใกล้ตีนหน่อยจะได้แบบรู้สึกว่า
ผมจะได้รู้สึกลดน้ำหนักหน่อย
เออ
ประเด็นก็อาจจะมีพี่เดียคนนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นเพื่อนผมเอง ก็อาจจะมาติวเข้มเรื่องน้ำหนักให้ผมด้วยแล้วก็มาถ่ายคลิปด้วยกันด้วยทุกคนเห็นด้วยไหมครับเอาพี่เดียเข้ามานะครับ
อืม ใครอยากให้พี่ป้องลดน้ำหนักขอหัวใจหน่อยครับ
ขอหัวใจรัวๆเลยครับขยายผมลดน้ำหนักนะผมอะพยายามลดหลายทีแล้วน้ำหนักก็ลงไปทีละ10โล10โลแล้วก็เพิ่มกลับมาเพราะมันไม่มีกำลังใจนะฮะ
น้ำแข็งอยู่ดีไหมคะ
คุณกัดซามอนบอกว่าพี่เลทำอะไรไหนเล่า
ไหนดูสิ
โอ้
<laughs> น้ำแข็งยังอยู่ดีนะคะนี่ยังไม่ละลายเลย
เบล โอนมาให้พี่สัก
ใช่ไหม
5,000เดี๋ยวพี่เล่าหมดเลย
อ่ะ
<laughs> บอกพี่เลโอนมาให้กูก่อนไอ้ตัด 6,000 กว่าบาท พี่เลยังไม่โอนมาให้กูเลยค่าเด็กวันนั้นอะ
โอ้ทวงเงินออกไลน์เหรอ
<laughs> โทษไม่ใช่อันนั้นวันนั้นค่าอื่นดูคลิปผีห้ามสะดุ้งใช่ครับ
อ่า
แสดงว่าไม่แจ้งเตือนนะทุกคนเดี๋ยวก่อนเราเรื่องเก่าเราเคลียร์แล้วใช่ไหมทุกคนเหมือนเข้าใจแล้วออกไปกันแล้ว
ไม่เขา มีบอกว่าเหมือนถามว่าแล้วมีอะไรกับพี่มีปัญหากับพี่ได้หรือเปล่าคะอะไรเงี้ยไม่เห็นมีใครพูดถึง
อ๋อไม่มีครับถ้าเกิดถ้าถามเรื่องว่าผมมีปัญหากับได้หรือเปล่าไม่มีเลยผมก็ได้นี่เป็นพี่น้องกันแล้วผมแบบโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยครับ มันเป็นน้องสาวคนนึงเลยครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย
อืมคนออกไปกันหมด
ใช่เพราะผู้คนตอนแรกมีอยู่ดูพันกว่าคน1,400 นะครับ
ใช่ 1,400ตอนนี้เหลือ 600
อืมขอบคุณคุณธัญลักษณ์
อยากให้พี่แก้วบอกฝันดีจัง คุณสุภาพร
พี่แก้วดึกแล้ววันอาทิตย์ทุกคนพรุ่งนี้ตื่นมาทำงานพี่แก้วฝากฝันดีน้องๆหน่อย
พี่วามีกัน
หรอจะนอนแล้วเหรอครับอยู่ด้วยกันก่อนสิ
นี่ว่ากูว่าแล้วแก้วไม่เป็นคนอย่างนี้ เนี่ยคือแก้วทุกคนนี่แม่งคนเราหรือ วันนั้นกูไปกินเหล้าแม่งกูจะนอนแม่งกูนอน บอกพี่ไม่ได้วันเกิดพี่พี่ลุกขึ้นมา
เออวันเกิดพี่อ่ะทุกคนอยู่รอวันเกิดพอถึงเวลาวันเกิดทุกคนเอ๊ะปั๊มไปนอนเฉยเลย
ไอ้เหี้ย7 โมงเช้าแล้วแก้วให้กูนอนเถอะ แม่งเราหรือจัดเนี่ย
พี่ป้อมหุ่นแบบนี้ก็น่ารักดีค่ะ
นี
นี่่ดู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 คนชมคนนี่นี่นี่
ไหน หุย
เฮ้ย
คุณธนาพร
เฮ้ยกูให้ดูแป๊บเดียวจะรู้ชื่อเขาเลยอะดูไม่ถึงหนึ่งวิอะ
inbox ดิ
นี่
พี่ป้อม
เหมือนพี่ป้อมอ้วนกว่าเดิมนะ
ไลฟ์ตึกมากเหรอ
มีคนถามเรื่องวันเกิด
ใครนะ
วันเกิด
ค้างชื่อไว้หน่อยครับไอ้เฮียเลม อ๋อพี่ไว้
โอ้ยจะอ้วก
พี่ไว้ พี่ไว้ขา พี่ไว้ขอเช็ดตูดทีพี่ไว้
ใจ
พี่ไว้
กูสงสารพี่ไหวแล้วเนี่ย
ไอ้เฮียไว้ดูอยู่มันจะเกลียดกูปะเนี่ยไอ้สัส เช็ดตูดมึงไอ้ไว้ไอ้สัสไม่ไหวแล้ว
มีคนเข้ามาถามว่าพี่ไว้ไปไหน
ชอบพี่ป้อมตอนโดนขโมยรถ
อืม
พี่ป้อมเนี่ยคืออุ้ย
อุ้ยอะไรอุ้ยอะไรอุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยอะไรอุ้ยอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 โอ้ ยโอ้ยโอ้ยไปไอ้
อุ้ยอุ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย อยากมีแบบนี้บ้างจัง
มึงก็มี เฮ้ย
เขาถามมาว่าร้องเพลงหน่อย
เปลี่ยนเรื่องเลย
ร้องเพลงหน่อยอ่ะทุกคนเอางี้ทุกคนเข้าใจแล้วเนาะวันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมน่าจะเข้าใจหมดแล้วแหละ นะ โอเค
พี่ไลฟ์ดึกมวก เขาบอกพี่ไลฟ์ดึกมวก หืม
อืม อ่ะกล่องเพลงเข้ามา
ร้องเพลงเมาคีล่าสัตว์หน่อยครับพี่ป้อม
เออพี่ป้อมลองดีว่าอยากฟังลองเพลง
เมาคีล่าสัตว์
มันร้องไงวะ
ป้อม inbox ว่ะแฮชแท็กมาละ
<laughs> ป้อม inbox
มันคอร์ดอะไรก็ไม่รู้มาคีล่าสัตว์
รอร้านสับอยู่นะครับอยาก
ใช่รอล้าน
เออ
sub ก็ช่วยกันกด sub สิครับ
พี่ป้อมเขาจะแก้ผ้าจริงๆนะทุกคน
มึงก็ให้กูใส่แพมเพิร์สกูบอกแล้ว
อ๋อใส่แพมเพิร์สเหรอ
กูแก้หมดก็ไม่ไหวกูบอกกูใส่แพมเพิร์ส
อ๋อใส่แพมเพิร์ส
ถ้าเกิดใครยังไม่ดูพี่แก้วใส่แพมเพิร์สแต่วิ่ง
อาจจะจำไม่ได้เดี๋ยวร้านซับพี่แก้วจะใส่อีกทีบางๆเลยบางๆแล้วเดี๋ยวว่าถือสปอตไลท์ให้
เอออีกทีนึงเหรอ โอ้โห
วันนั้นคือกูก็แบบเฮ้ยแก้วคงไม่ทำหรอกเว้ยแบบว่าแก้วบอกแก้วทำได้แก้วขอใส่เสื้อแล้วกัน
เออ
ได้แค่มึงกล้าทำกูก็ดีใจ
พอทำมาสุดด้วยกูเห็นเต้นใหญ่เลย
เออ
สุดกูชอบไปโยกตรง191
ไอ โคตรอายเลยน่ะ
ไอ้ตอนนั้นไม่ขายคือกูขำเปิดก่อนตลอด
มีคนถามเสื้อสีเทาชื่ออะไร
คุณไงเสื้อสีเทาแหมกูเทามากมองใครมามองเนี่ยหรือไง
สวัสดีครับชื่อแก้วนะครับยินดีได้รู้จักครับ
เขา เขาไม่รู้จักแก้วได้ยังไงวะ โอ้ย
เขาบอกว่ากลัวปิดรายการเกมละกูจัง
อะไรนะ
กลัวปิดรายการเกมละกูจัง
อ๋อไม่ปิดครับไม่ปิดแน่นอน
ท้อง
ไม่ปิดแน่นอนไม่ต้องเครียดนะครับขอแค่ทุกคนยังเข้ามาดูและติดตามกดแจ้งเตือนไว้กดติดดาวไว้นะเผื่อแบบว่าคลิปช่วงนี้คลิปมันไม่เด้งคลิปมันไม่แจ้งเตือนทุกคนถ้าเกิดใครที่ยังอยู่นะอย่าลืมไปเนี่ย
กดกระดิ่งกดกระดิ่ง
กดกระดิ่งไว้เพื่อที่ว่ามันจะได้แจ้งเตือน
อืม
หรือว่าถ้าเกิดแบบไม่รู้ว่าคลิปลงวันไหนคือทุกวันพุธตอน 6 โมงเย็นกับวันเสาร์ 11 โมง
อืม
เข้ามาดูคลิปเราได้เลยทุกคนถ้าเกิดอยากดูทุกวันพุธกับวันเสาร์นะช่วยเข้ามาดูหน่อยเพราะว่ามันเหมือนไม่แจ้งเตือนทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เลยช่วงนี้มันแปลกๆนะครับขอบคุณ50ดาวนะครับผมคุณเอมมี่นะฮะ
พี่ป้อมหล่อแล้วแต่ลดน้ำหนักจะหล่ออีกสู้ๆครับ
กูชอบใดๆคือกูชอบคนนี้มากที่สุดอยากฟังชี้แจงไหมคะ ใดๆคือใด
อ่ะสรุปให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งว่า
ไม่เขาเพิ่งเข้ามามีบางคนที่เพิ่งเข้ามาด้วย
สรุปสุดท้าย
สรุปให้ทุกคนฟังแบบสั้นๆกระชับกระชับอีกรอบหนึ่งครับ
อ๋อมีสรุปชัดๆนะฮะ ก็หนึ่งที่ถามว่าวาไปไหน
หนึ่งคือวา
ใช่ครับว่าไปทำงานตอนนี้
ว่ามีงานที่ต้องทำแล้วมีงานประจำที่ต้องทำแล้วก็ ถ้าเกิดยังเห็นได้อยู่ถ้าเกิดอยู่ใน story ผมทุกวันยังเห็นมันอยู่เพราะว่าตอนเย็นกินข้าวกันทุกวันนะฮะเพราะตอนเย็น
ใช่ 3-4 โมงผมก็มาหาคุณป้อมแล้ว
ใช่เพราะว่าตอนเย็นมันต้องกลับบ้านนะฮะมันเลิกงานมันก็มาหาผมนะฮะมันเด็กว่างงาน ที่จริง
ไม่ใช่ว่างานเลิกงานเร็ว แหมพูดจากความหมายเปลี่ยนเลย
ประเด็นคือ หญิงมันอยู่แถวนี้มันก็เลยต้องแวะมาหาผมนะฮะ
ไม่มี
แค่นั้นเองแล้วก็พี่วาไม่ได้อยู่สอดอแล้วใช่พี่วาเพราะว่าออกมาทำงานมีงานใหม่นะครับผม
เออ ใช่ครับ
ครับ
ฝากติดตามโปรเจกต์ปีหน้าครับ
ใช่โปรเจกต์มายงชิดพี่วาจะขายมายงชิดช่วงกุมภานะฮะเตรียมรอไว้ได้เลยทุกคน
ใช่ครับ
แล้วก็ถามว่าพี่ไว้ไปไหนถามว่าไปไหนทะเลาะกันหรือเปล่านะฮะไม่ใช่ไม่ได้ทะเลาะกันนะครับเราไม่มีปัญหากันเรื่องแบบทะเลาะกันแน่นอนเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมปกติแต่แค่ไม่ได้ทำงานด้วยกันแค่นั้นเองแล้วก็คือไว้ไม่ได้ทำในเกมละกูแล้วก็ผมก็ไม่ผมกับวายก็ไม่ได้อยู่ในสอดอแล้วคือซึ่งตัวผมเองอ่ะทุกคนแบบว่าเฮ้ยพี่ป้อมสอดออะไรเงี้ยคือผมอ่ะอยู่มาตลอดเพราะว่าผมแบบเรียกว่าเล่นคลิปอยู่ด้วย
อืม
อืม
กันเป็นเพื่อนกันเรียกว่าอะไรเพราะว่าแต่พอแบบไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นเฉยๆก็เลยไม่ได้ออกคลิปแค่นั้นเองใช่แต่ถ้าเกิดว่างแวะเข้าไปมันถ่ายอยู่ผมก็จะเข้าไปแจมแค่นั้นเองใช่ป่ะถือว่าถ้าเกิดสมมติเราเข้าไปหาไอ้ไว้อย่างเงี้ย
อืม อืม
มันถ่ายอยู่ไอ้พี่แก้วพี่ป้อมมาถ่ายหน่อยแล้วก็แวบเข้าไป
อืม
แค่นั้นเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยครับเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมทุกคนอยากเข้าใจนะครับ
อืม
ไม่ได้ทะเลาะนะครับไม่ได้ทะเลาะครับไม่ได้แบบมีเรื่องไม่ได้มีปัญหากันนะครับ ทุกคนต้องอย่าเข้าใจผิดนะฮะ มีอะไรอีกนะ
บอกอยากให้พี่วาทำคลิปทัวร์สวน